ำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงนะครับคนที่พลังเยอะหรือว่าสุลต่านนะครับสถานที่ฟาร์มนะครับหลังเลเวล60 หรือว่านะครับตามกว่าเลเวล60 ก็ได้ที่คุณนะครับได้ต้องการนะครับเลเวลไวๆนะครับแต่มันฟาร์มค่อนข้างยากหน่อยนะครับสำหรับดันนะครับตัวนี้นะครับก่อนหน้านี้ผมทำคลิปบอกไปแล้วนะครับว่าให้ดองไว้คือควรลงชั้น 4 แต่ถ้าเกิดว่าเป็นสุลต่านนะครับหรือว่าคนเติมเยอะๆนะครับผมแนะนำให้คุณมาลงชั้น 5 ถ้าเกิดว่ายืนไหวครับไปทดลองดูก่อนนะครับชั้น5เนี่ยนะครับมันตกประมาณตัวละ 60,000นะครับโดยประมาณ 60,000ครับเดี๋ยวลองเข้าไปลองให้ดู ประมาณ 60,000นะครับแต่ว่ามันค่อนข้างโหดหน่อยนะครับไอ้มอนตัวที่มันยิงเราอะนะครับถ้ามาตัวนี้ผมเรียบร้อยผมว่าน่าจะแตก นะผมว่าน่าจะแตกนะครับน่าจะแตกนะครับ มันจังหวะเจอกองใหญ่ๆเนี่ยมันจะแตกเอานะครับ มันยิงค่อนข้างแรงครับตรงนี้นะเป็นมอนที่โหดที่สุดนะครับใน map นี้นะครับ นะครับให้วิ่งขึ้นมาครับประมาณทางนี้หรือเปล่าวะต้นซ้ายหรือขวาผมจำไม่ได้ว่ะที่ผมเข้ามาฟาร์มวะ ต้นซ้ายหรือขวาวะ มันซ้ายหรือขวาวะตรงไหนวะเนี่ย ใส่โล่วับก่อนนะครับเดี๋ยวแตก โหมันก็โหดเกิน มันจะวิ่งทะลุไปได้ไหมเนี่ย ผมนะครับไม่น่าไหวว่ะนะครับถ้าแบบนี้นะถ้าเกิดว่าเข้ามาเมื่อจะตายแบบนี้ออกได้เลยนะครับออกได้เลยนะส่วนตัวผมนะครับไม่ไหวนะครับเข้ามาเมื่อแต่ทดลองคราวที่แล้วมาพอยืนได้อยู่บ้างนะครับได้ประมาณตัวละ 60,000นะครับที่ผมตีได้นะครับแต่ต้องค่อยๆตีไล่ไปอ่ะผมว่านะครับเลือดให้เต็มแล้วค่อยตีไล่ไปให้เรามาทดลองดูนะครับมันจะดีกว่าชั้นเนี้ยประมาณนะเท่านึงแต่ชั้นเนี้ยผมลงไปฟาร์มแล้วฟาร์มสบายนะครับฟาร์มสบายนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ลงไม่ไหวไปทดลองให้เพื่อนดูไม่ได้แล้วนะครับได้แต่มาบอกเฉยๆส่วนชั้นนี้นะครับ peak ที่สุดนะครับ peak ที่สุดนะครับข้อดีของชั้นนี้คืออะไร monster นะครับมันมีที่อยู่ที่หนึ่ง monster นะครับไม่โจมตี auto นะครับแล้วผมเกือบยืนไหวนะครับชั้นนี้ EP 204,000ผมเกือบยืนไหวอีกนิดเดียวนะครับอีกนิดเดียวยืนไหวแล้วนะครับ ไม่รู้จะตกตรงนั้นหรือเปล่านะครับตรงนี้เลยนะครับ monster นะครับไม่ใช่ว่ะนะครับไม่ใช่ว่ะมันตรงไหนวะ มันไม่ใช่ว่ะตรงนี้นะครับข้างบนตรงนี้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 นะครับ ใช่ปะวะนะครับผมว่าใช่ผมว่าใช่ monster นะครับมันไม่โจมตี auto มันจะมีอยู่ที่นะครับ มันจะผมจะตายจะวิ่งไปถึงหรือเปล่านะครับ คือทั้งกอเลยนะครับไม่โจมตี auto นะครับ แต่ตรงนี้ยังมีมอน auto อยู่นะครับผมว่าใช่ผมว่าใช่ ผมโดนประมาณ 700-800นะครับเกือบยืนไหวมันแต่ยืนไม่ไหวนะครับเกือบไหว เพื่อเดี๋ยวขึ้นม้าเดี๋ยวขึ้นม้าไอเวนเอ้ยยังเห็นอีก ดูมันนะครับมันยังเห็นอีก น่าจะใช่นะผมน่าจะจำไม่ผิดนะครับ ตรงนี้นะครับให้เพื่อนลงมาลองกันได้แต่ต้องวิ่งมานะตรงนี้นะครับเป็นที่เดียวนะตอนนี้ที่ผมเจอนะครับที่ monster ไม่โจมตี auto นะครับ เป็นที่เดียวนะที่ผมเห็นนะครับ ผมว่ามันวิ่งมากไม่ได้ครับมันน่าจะใช่ตรงนี้แหละ เพื่อนใช่ครับใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ มันไม่ใช่ว่ะ ตรงไหนวะเนี่ย มันเป็นวงใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวหาก่อนไหมครับชิบหายเอ้ยไหมครับต้องไปย้อน stream ตัวเองดูแล้วมั้งไหมครับจำไม่ได้เวนเอ้ย นะครับมันเป็นเวิ้งใหญ่ๆนะครับ warp ลงมาคืออยู่ในเวิ้งเลยไหมครับแล้ว monster นะครับมันไม่โจมตี auto นะครับ เดี๋ยวขอวิ่งหาก่อน มันอยู่แถวไอ้พวกธนูนี่แหละ มันอยู่แถวนี้แหละ ข้างบนนี้ใช่ใช่ข้างบนนี้ข้างบนนี้ครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ครับกองนี้เลยนี่ครับนะครับสุลต่านมาลองดูก็ได้ครับ monster นะครับตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับมันไม่โจมตี auto ครับมันไม่มีมอน elite ที่แบบโจมตีเราก่อนนะครับผมฟาร์มเกือบไหวเกือบไหวนะครับเดี๋ยวมาทดลองให้เพื่อนดูนะครับอีกนิดเดียวคือเกือบไหวนะครับมันได้ตัวละ 240,000นะครับถ้าคุณยืนตรงนี้นะครับโดยที่นะครับปั๊มยาอย่างเดียวหมายความว่าคุณปั๊มยาได้มันปั๊มยาทันยาหมดก็ออกไปซื้อยาใหม่แล้วก็เข้ามาอะไรแบบนี้นะครับคุณจึงสามารถนะครับฟาร์มชั้นนี้ได้คุ้มครับแต่ถ้าเกิดว่าในกรณีคุณยืนชั้นนี้นะครับแล้วยืนไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้วยาหมดคุณต้องยืนพักอย่างนั้นไม่ได้นะครับคุณต้องกลับไปลงนะครับชั้น 4นะครับชั้น 4คุณไม่ต้องยืนพักนะครับมันได้ตัวละ 80,000 เท่ากับว่าคุณตีนะครับชั้น 4 3 ตัวนะครับมันจะได้เยอะกว่าชั้นนี้เพราะอะไรเพราะคุณยืนพักมันเสียเวลาตอนที่คุณยืนพักครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าเกิดว่าชั้น 4 ใครไหวให้คุณนะครับมาลองยืนฟาร์มนะครับตรงนี้เลยนะครับชี้จุดให้ครับตรงนี้นะครับมันจะไม่มีมอนนะครับ auto นะครับมันจะมีมอนนะครับที่คุณนะครับโจมตีนะครับก่อนเท่านั้นนั่นหมายความว่าคือถ้าคุณโจมตีมันถึงจะโจมตีกลับแต่ถ้าคุณไม่โจมตีนะครับมันจะไม่ auto ใส่คุณครับตรงนี้ทั้งกองเลยนะครับ นี่ครับทั้งกองเลยนะครับ นะครับสูตรลับครับสูตรลับนะครับตรงนี้เลยสุลต่านหรือว่าคุณเติมเยอะๆนะครับมาลองกันดูได้ครับสำหรับนะครับดัน EXP นะครับกับดันนะครับ ป่าทมินนะครับกับเขาวงกตที่เสื่อมทรามนะครับชั้น5นะครับส่วนชั้น4ก็เหมือนเดิมครับเอาตามที่คุณไหวนะครับชั้น4นะครับยังเป็นชั้นแนะนำนะครับชั้นแนะนำให้ปั๊มเลเวลอยู่ดีนะครับส่วนชั้นนี้ก็ลองลงดูครับว่าลงไปยืนไหวหรือเปล่านะครับไปหามอนที่มันใส่กระโปรงอ่ะนะครับไอมอนนักเวท นั่นแหละครับไอมอนตัวนั้นนะครับแต่ถ้าผมไม่ลองมาแล้วนะครับผมไม่ไหวครับผมน่าจะดูชั้น4นะครับแล้วก็นะครับตัวนี้ก็ชั้น4เช่นเดียวกันชั้น5เกินเบอร์ไปแค่นิดเดียวสำหรับตรงนี้นะครับเสียดายอยู่เหมือนกันนะครับเกินไปหน่อยครับอ๋อนะครับเสียดาย เวลาครับวันนี้ผมน่าจะได้นะครับเลเวลราวๆสัก60 กว่านะครับประมาณผมว่า61 62ผมว่าน่าจะได้ใกล้เคียงนะครับประมาณ62นะครับเพราะว่าอะไรไหมครับสถานที่ลับครับอันนี้นะครับลับแบบลับสุดๆเลยนะครับอันนี้นะถ้าใครผมไปดูผมขึ้น stream สดคุณจะเห็นนะครับว่าผมขึ้นไปฟาร์มคนเดียวนะครับก็คือนะครับดันเขาวงกตดันเขาวงกตนะครับ ดันเขาวงกตนะครับที่ที่ผมแนะนำนะครับที่ที่ผมแนะนำนะครับ คือนะครับตรงนี้ครับนี่เลยนะครับตรงนี้นะครับ ไปวิ่งไปครับ วิ่งไป เพราะปกติแล้วนะครับดันตรงนี้เขาจะลงนะครับกันเป็นปาร์ตี้ใช่ไหมครับ ผมนะครับว่างๆก็เลยลองมา test ดูลองมาลงคนเดียวนะครับว่าไหวหรือเปล่าเมื่อเบ็ดเสร็จนะครับสรุปว่าไหวนะครับว่าไหวแล้วได้ EP เยอะกว่าครับ ดีกว่านะครับบางคนปล่อยเวลาทิ้งไปเลยใช่ไหมครับบางคนปล่อยเวลาทิ้งไปเลยนะครับอย่างผมนะครับคราวที่แล้วก็ปล่อยเวลาทิ้งไปเลย ให้คุณเรามาลอง test ดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้นะครับจะมีมอนนะครับประมาณ 3-4 ตัวนะครับคุณลองเปิด auto นะครับแล้วก็ตีมอนตรงนี้ดูนะครับว่าคุณสามารถนะครับตีมอนตรงนี้นะครับประมาณ2ตัวเนี่ยนะครับตีตัวนี้ตายเสร็จใช่ไหมครับคุณเปิด auto ปั๊บมันก็จะตีตัวนี้ต่อไปเลยใช่ไหมครับตีตัวนี้ต่อไปเลยนะครับอันนี้มีเทคนิคหลายอย่างหน่อยนะครับแล้วคุณตีมอนตัวนี้ต่อเลยพอตัวนี้ตายปั๊บนะครับเห็น EP ป่ะตัวละ 310,000นะครับตัวละ 300,000 กว่านะครับตัวเดียวนะครับ 300,000 กว่านะครับ แล้วคุณนะครับก็ลองตีตัวนี้ดูว่านะครับคุณตีสลับไปสลับมาแบบนี้นะครับทันหรือเปล่าหรือว่านะครับสามารถยืนได้ไหมนะครับอย่างผมเนี่ยสามารถยืนได้ครับคือตี2ตัวเนี่ยยืนได้นะครับแต่ว่ามันจะต้องยืนพักถามว่ายืนพักเนี่ยนะครับอย่างแรกเลยถ้าเกิดว่าคุณปล่อยนะครับดันนี้ทิ้งไปเท่ากับว่าคุณศูนย์เปล่าเลยศูนย์เปล่าเลย2คุณได้ EP เยอะกว่าที่นี่ครับถ้าเกิดว่าคุณมาตีที่นี่นะครับ ที่ชั้น1นะครับคุณได้ตัวละ 17,000 คุณตี10ตัวได้ 170,000นะครับตัวละ 17,000 10ตัวได้ 170,000ถ้าตัวละ 20,000 10ตัวก็ได้ 200,000 เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าคุณตีตัวละ 20,000 คุณต้องตี15ตัวถ้าตีตัวนะครับประมาณ 17,000 คุณต้องตีเกือบ30ตัวนะครับเท่ากับว่านะครับคุณจะสามารถนะครับยืนที่นี่ได้เยอะกว่าถ้าคุณไม่ไหวในกรณีตี2ตัวไม่ไหวให้คุณนะครับยืนตีนะครับมอน elite ทีละตัวครับแบบนี้ครับ นี่ครับแต่ว่าเหตุคือต้องเล่นมือนะครับต้องเล่นมือนะครับตรงนี้คุณต้องพยายามนิดนึงคือต้องเล่นมือนะครับ นี่ครับ ผมมาอยู่ที่เนี่ยประมาณนะครับ3ชั่วโมงนะครับก่อนหน้านี้มี4ชั่วโมงนะผมอยู่นี่ประมาณ3ชั่วโมงนะครับผมได้ประมาณ40เปอร์นะครับโดยประมาณประมาณนะครับ4 30 40เปอร์นะครับชั่วโมงละ10เปอร์นะครับโดยประมาณนะครับเห็นไหมครับ EP ตัวละ 300,000 กว่าคุณก็ยืนรอปั๊มเลือดไปเรื่อยๆนะครับยืนรอปั๊มเลือดไปเรื่อยๆครับเพื่อนะครับรอมอนมันเกิดนะครับยืนรอแบบนี้มอนมันเกิดเร็วครับเกมนี้นะครับข้อดีของมันคือมอนมันเกิดเร็วครับ นะครับเดี๋ยวมอนมันเกิดมาคุณก็ตีตียืนตีแต่ว่ามันต้องกดมือครับเท่านั้นเองนะครับผมยืนได้แบบนี้นะครับแต่ตอนนี้นะครับตัวละครผมเริ่มเก่งขึ้นมาอีกหน่อยแล้วผมจะใช้สูตรนะครับตีประมาณ3ตัวแล้วหยุดพักครับ ตีประมาณ3ตัวเดี๋ยวไปทดลองตี3ตัวให้ดูแล้วหยุดพักนะครับ เพิ่มบัฟอะไรผมหมดหรือเปล่านะครับเหมือนยาผมจะหมดนะครับเพื่อนโอ้โหเวรกรรมนะครับยาหมดนะครับลืมดูยานะครับไม่มีใครเตือนผมเลยมันยาหมดนะครับปะโถ มันว่าแล้วนะครับ แม่เสียเวลาวิ่งมาอีกไอเวรเอ้ย ซื้อยาก่อนไหมครับ เพราะเดี๋ยวลืมสูตรนะ
Welcome, adventurer.
ไปมาครับเดี๋ยวลืมสูตรเดี๋ยวลืมสูตร แต่ว่าที่นี่ดีครับมันมีที่พักหลายจุดนะครับ สำหรับในท่อทางท่อระบายน้ำนะครับ มันมีที่พักหลายจุดครับ เรายืนนะครับไปยืนปั๊มเลือดได้เยอะครับได้หลายที่ครับเพราะฉะนั้นเลือดน้อยเข้ามาไม่ต้องกลัวปกติแล้วเราต้องเลือดเต็มก่อนเลยเข้ามานะครับ เพื่อนทางผ่านทางบอสนะครับ เลยตกสัตว์นะครับ เพื่อนรีบขึ้นสัตว์ครับ รีบขึ้นสัตว์นะครับนี่ครับตรงนี้ก็มีเช่นเดียวกันแต่ตอนขึ้น stream ผมตีตรงนี้นะครับตอนหลังพัฒนาครับมาตีตรงนี้ครับเห็นไหมครับว่าเราสามารถเดินเข้ามาตรงนี้ได้ครับหลบมอนพวกนี้ได้เห็นไหมครับมอนมันจะเดินกลับไปนะครับ หลังจากที่คุณนะครับลองตีตรงนี้นะครับแบบว่าตัวต่อตัวแล้วยืนพักนะครับแต่สำหรับผมตอนนี้นะครับ เดินนะครับเดินตีนะครับผมเดินตีประมาณนะครับตัวนี้นะครับตีไปนะครับ เพิ่มปรับเลือดนะครับให้เยอะหน่อยปรับเลือดให้เยอะหน่อยนะครับเพื่ออะไรครับที่ผมทำแบบนี้เพื่อนะครับเราจะได้นะครับกอบโกยนะครับจากในนี้ให้เยอะที่สุดนะครับแล้วเหตุผลทำไมผมตีตัวนี้เดี๋ยวรอให้ผมตีเซตนี้จบก่อนนะครับว่าตัวนี้นะครับมันมีอะไรดีนะครับ ทำไมผมถึงเลือกให้เพื่อนมาตีตัวนี้นะครับ แล้วเราก็ตีนะครับ ผมก็จะตีตัวนี้ต่อครับ นี่ครับตีตัวนี้ต่อนะครับ คือตีต่อเลยนะครับตีต่อเนื่องเลยนะครับ เมื่อกี้เลือดน่าจะไม่เต็มครับหน้าเลือดจะไม่เต็มนะครับออกรอบนึงนะครับคือออกรอบนึงครับเลือดต้องเต็มหลอดนะครับต่อรอบนะครับ ต่อรอบนะครับเลือดต้องเต็มหลอดนะครับ แล้วก็เดินนะครับมาตีตัวนี้ครับอีกตัวหนึ่งเท่ากับว่านะครับผมจะตี3ตัวนะครับมันจะเร็วกว่านะครับตรงที่เราไปยืนรอตีทีละตัวถูกต้องไหมครับเพราะว่าเราตีแบบนี้นะครับเรานะครับจะไม่ต้องเสียเวลายืนรอแบบนั้นนะครับ อันนี้เป็นวิธีที่2นะครับเป็นวิธีที่2นะครับเห็นไหมครับคุณตี3ตัวนะครับคุณได้ EP 900,000แล้วนะครับ900,000แล้วนะแล้วคุณก็ยืนพักตรงนี้ครับ ยืนพักตรงนี้ให้เลือดเต็มนะครับแล้วเดี๋ยวนะครับผมจะไปบอกวิธีที่3วิธีที่1ยืนรอนะครับ monster ตายแล้วก็ monster เกิดวิธีที่2นะครับคือตีมอนตรงนี้3ตัวแล้วก็มายืนพักนะครับแล้วพอเลือดเต็มก็ออกไปตีใหม่เหตุที่ผมให้เพื่อนๆมาตีตรงนี้ครับมัน drop อะไรรู้ไหมครับไอ้ตัวเนี้ย นี่ครับมัน drop สร้อยครับเพราะว่าสร้อยนะครับจะเป็นของนะครับชิ้นเดียวเลยที่ราคาแพงที่สุดนะครับสำหรับสร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะให้เพื่อนไปดูราคาตลาดโลกนะครับว่าสร้อยราคาแพงขนาดไหนนะครับสร้อยเนี่ยคุณสามารถนะครับขายได้นะครับแล้วแต่ละเซิร์ฟเลยแต่ราคาจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าการแข่งขันแต่ละเซิร์ฟนะครับมันจะไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะครับว่านะครับ จะไปขายเท่าไหร่นะครับ ประดับนะครับที่เขาขายกันอยู่สร้อยนะครับ ในตอนนี้นะครับ คืออันเป็นหมื่นนะครับ อันเป็นหมื่นเพชรนะครับ มันเป็นไม่ใช่หมื่นเพชรอันเป็นหมื่นบาทครับไปดูตลาดนะครับ ครับประดับนะครับ ตอนนี้นะครับเห็นไหมครับว่าสร้อยเนี่ยอันละ24,000นะครับเห็นไหมครับสร้อยเซอร์วิสนะครับอันละ24,000 25,000นะครับ22,000เห็นไหมครับว่าสร้อยมีอยู่4อัน มันเป็น item ที่หายาก เพราะฉะนั้นนะครับถ้าคุณ drop สร้อยฟ้ามา คุณได้เป็นหัวแถวครับ <laughs> คุณได้เป็นหัวแถวครับ เพราะฉะนั้นนะครับสร้อยตรงนี้ผมก็เลยแนะนำเพื่อนๆนะครับ มาตีตัวในนี้ ดีกว่านะครับ ปล่อยเวลาดันในนี้นะครับทิ้งไป ต่อไปนะครับอย่างที่ 3 รูปแบบอย่างที่3นะครับให้คุณมาเปิดนะครับ เลื่อนลงมาที่การต่อสู้ แล้วก็เปิดนะครับเป็นมอน elite นะครับ แล้วก็เปิดนะครับไม่จำกัดนะครับ เปิดไม่จำกัดนะครับสำหรับคนที่นะครับอันนี้คือคนที่ต้องเก่งพอตัวนะครับ ของต้องเยอะพอตัวเลยนะครับ มันจะเดินตีเฉพาะมอน elite อย่างเดียวนะครับมอน elite มันจะมีแค่ตัวเดียวครับ ข้อดีของตัวนี้คือมอน elite มันจะไม่ลุมครับ อาจจะมีบางครั้งนะครับที่มันเกิดใกล้กันบ้างนะครับ คุณก็ต้องคอยดูด้วย แต่ถ้าคุณฟาร์มที่เนี่ยผมว่าคุณจะต้องอยู่จออยู่แล้วครับ ถ้าคุณไม่อยู่จอโอกาสที่คุณจะตายสูงครับ สาธุขอ drop สร้อยฟาร์มสักอันเถอะวะนะครับ ครับขอสร้อยฟาร์มสักอันครับมัน drop ค่อนข้างที่จะยากนะครับ drop ค่อนข้างที่จะยากนะครับ เห็นไหมครับ มันจะวิ่งตีมอน elite แบบนี้ตลอดเวลาเลย คุณก็ลอง test ดูว่าถ้าในกรณีคุณวิ่งตอนตีมอน elite แบบนี้ตลอดเวลาคุณสามารถนะครับตีได้หรือเปล่า สามารถฟาร์มได้หรือเปล่านะครับสำหรับผมนะครับเกือบยืนได้เมื่อดูนะครับ เกือบยืนได้ นะครับ แต่ว่ายืนไม่ได้นะครับเบ็ดเสร็จแล้วก็คือยืนไม่ได้ครับ นะครับ มันจะวิ่งตีมอน elite นะครับ ตีไปตีมาอยู่แบบนี้ครับ มันจะทำให้คุณนะครับลดระยะเวลานะครับในการที่คุณยืนพักนะหรือว่านะครับในการฟาร์มเนี่ยนะครับได้ตลอดเวลาดียิ่งขึ้น คุณก็จะได้นะครับ EP ที่ดีกว่าเดิมถูกต้องไหมครับ เพราะว่านะครับคุณไม่ต้องหยุดพักนะครับ แต่ทั้ง 3 วิธีนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆนะครับมาลองดูกันก่อนนะครับ เพราะว่านะครับพลังของแต่ละคนนะครับมันไม่เท่ากัน ดีกว่านะครับคุณปล่อยเวลานะครับไปเฉยๆนะครับและ EP มันก็เยอะด้วยตัวละ 300,000นะครับสำหรับสุลต่านนะครับหรือว่ามินิสุลต่านนะครับสำหรับที่ที่ผมแนะนำมานะครับ ก็หวังนะครับว่าจะเป็นนะครับประโยชน์ก็นะครับก็ไปลองทดลองใช้ดูนะครับ ถ้าชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจช่อง PINK ARKAZA ด้วย ถ้าเกิดว่าผมมีข้อมูลดีๆนะครับ ผมก็จะมาทำบอกเพื่อนๆอีกนะครับสำหรับคลิปนี้เฉพาะเจาะจงนิดนึงนะครับมาครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม